สวัสดีค่ะ อี พี นี้ก็จะขอพูดเกี่ยวกับเรื่องมีดเนาะ มีดสำหรับแกะยางลบอะค่ะ อย่างแรกเลยเนี่ย ส่วนใหญ่ งานแกะยางลบเนี่ยมันจะเป็นอุปกรณ์ที่หาง่ายๆอะค่ะ อย่างคัตเตอร์เนี่ยเราก็มีอยู่แล้ว ก็คือจะมีคัตเตอร์อันใหญ่ไว้สำหรับหั่นยางลบ เนื่องจากว่ายางลบชิ้นมันหนา ทีนี้เราอาจจะต้องใช้แรงกดในการ ตัดยางลบอะค่ะ ก็เลยต้องใช้ตัวคัตเตอร์ตัวใหญ่ ส่วนถัดมาเป็นคัตเตอร์อันขนาดธรรมดาเพื่อสำหรับแต่งขอบอะไรที่ง่ายๆที่ไม่ต้องใช้ลักษณะใหญ่ แต่คือขอเลือกใช้ใบมีดแบบนี้นะคะ เพราะว่ามันจะแหลมคม ชอบแบบนี้มากกว่าค่ะ ส่วนอุปกรณ์ไอ้ที่สิ่วเนี่ยมันจะเป็นตัวครูดยางลบ ตัวเศษยางลบอะค่ะ ที่เวลาเราไม่ต้องการใช้ส่วนนั้นออกเนี่ย บางคนก็จะถนัดใช้ตัวหัวสิ่วแบบนี้เนาะ ก็จะครูด ครูดตัวยางลบออก แต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วไม่ค่อยถนัดใช้สิ่วเท่าไหร่ อันนี้คือเซตที่ถ้าถ้าจำได้คือไปซื้อที่ไดโซมา หกสิบ บาทเหมือนกัน ก็คือแค่มาลองเทสว่ามันถนัดมือเราไหม หรือว่าเราถนัดแนวนี้ไหมอะไรเงี้ย หลังๆก็คือจะใช้เป็นตัวคัตเตอร์แกะเป็นตัวลวดลายแทนมากกว่า เพราะว่าถ้าทำเป็นตัวลายแบบนั้นเนี่ย มันจะสวยกว่า ลักษณะแบบนี้นะคะ ก็คือใช้ตัวคัตเตอร์น่ะ เป็นตัวทำลาย มองเห็นไหม ก็คือจะเป็นตัวเล่นลายแทน ก็เลยไม่ได้ใช้ตัวสิ่ว มาแกะไอตัวช่องยางลบที่เราไม่ต้องการออกค่ะ ส่วนทีนี้อุปกรณ์ถัดมาคือตัวมีดสำหรับแกะยางลบ ทีนี้เนี่ยมีดส่วนใหญ่ที่คนนิยมเลย ก็จะมีประมาณนี้ค่ะ ความหนาบางของใบมีดมันจะไม่เท่ากันนะคะ อย่างแรกเลยยี่ห้อนี้เลยที่คนนิยมใช้มาก มันจะมีเป็นเซตของมันเลยค่ะ คือสามารถเปลี่ยนหัวได้ เหมือนกัน ก็คือสามารถหมุนหมุนตรง ด้ามของมันนะคะ ปลายด้าม แล้วก็สามารถถอดใบมาเปลี่ยนได้ คือเราถนัดใช้ในหัวใบมีดแบบไหนเนี่ย คือในกล่องเขาก็จะมีมาให้เลยว่า โอเค เป็นตัวใบมีดสำรองมาให้แบบนี้ค่ะ มันก็จะมาเป็นแบบเล็ก แบบใหญ่อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มันก็จะมีหัวใบมีดอื่นที่เขาแถมมาในเซตอะค่ะ มันก็จะประมาณนี้เนาะ เป็นหัวตัด หัวโค้ง หัว แหลม ก็คืออยู่ที่ การสะดวกการใช้งานของแต่ละคน แต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยจะชอบ เอ่อ ตัวใบมีดแบบนี้ค่ะ ตัวด้ามแบบนี้ แบบนี้คือราคาไม่แพงเลย ตัวด้ามนี่ไม่กี่บาทเอง ใบมีดก็คือเหมือนกันค่ะ หมุนเปลี่ยนที่ปลายหัว ถ้าพอมันเริ่มไม่คมปุ๊บเนี่ย เราก็หมุนแล้วก็ถอดใบมีดออกมาตรงนี้ แล้วก็แกะเปลี่ยนเสียบลงไปนะคะ แล้วก็หมุน ก็คือวิธีเปลี่ยนใบมีดก็จะเป็นแบบนี้ สำคัญที่ตัวมีดแกะค่ะ เพราะว่าเราจะรู้น้ำหนักมือเราเวลา เราลงด้ามลงไปตัดยางลบ เช่นสมมุติว่าเราต้องการความลึกของตัวด้ามแค่ไหน เราก็ออกแรงลงไปให้ประมาณเท่านี้ เราให้เรารู้ว่าอย่าคือมาสุดด้าม การตื้นลึกหนาบางในการตัดยางลบเนี่ย อาจจะต้องฝึกฝนนิดนึง ถ้าทำบ่อยๆก็คือคล่องเลยค่ะ สบายอยู่แล้ว เดี๋ยวไว้จะมาสอนเรื่องวิธีแกะยางลบอีกทีนะคะ ว่าอุปกรณ์จะต้องเตรียมอะไรบ้าง แล้วก็ง่ายๆเลยที่แบบหาง่ายที่สุดเป็นขั้นตอนแกะยางลบแบบ basic basic เลยอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยังไงฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ จะได้ทำคลิปดีๆออกมาให้ทุกคนได้ชมกัน ขอเป็นกำลังใจนิดนึง ขอบคุณค่ะ